นางตุ้มเป็นสาวชาวบ้านที่แต่งงานตั้งแต่ยังสาว สามีของนางคือนายส่ง ทั้งสองมีลูก3 คน โดย2 คนแรกเป็นหญิง ชื่ออิ่มกับเอิบ ส่วนคนเล็กเป็นผู้ชายชื่อว่าตุ้ย ลูกชายคนเล็กนี้ทำให้นางตุ้มรู้สึกอับอายมาก เพราะเขาเกิดมาขาพิการข้างหนึ่ง นางจึงไม่ค่อยอยากจะพาลูกชายคนเล็กไปไหนมาไหนเท่ากับลูกสาว2 คน แต่นายส่งกลับรักและเอ็นดูลูกชายคนเล็กมาก นายส่งเลี้ยงลูกชายคนเล็กให้มีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เท่าที่ตนจะทำได้ เมื่อไม่ได้ออกไปไหน เด็กชายก็จะช่วยงานในบ้านเป็นหลัก เวลาผ่านไป ลูกสาวทั้งสองก็เติบโตเป็นสาว อิ่มแต่งงานกับหนุ่มต่างหมู่บ้าน และเขาก็ได้มาช่วยงานที่บ้านของเธอ ทั้งทำนาและปลูกผักขาย ในขณะที่ทุกคนออกไปทำงานในไร่ในนา ตุ้ยจะเป็นคนดูแลหุงหาอาหาร และทำความสะอาดบ้านเอง รวมถึงเมื่อพี่ๆและพ่อกับแม่ เก็บผักกลับมาถึงบ้าน เขาก็จะคอยช่วยทำความสะอาด และจับมัดผักเป็นกำอย่างสวยงาม เพื่อนำไปขายที่ตลาด แม้ตุ้ยจะช่วยครอบครัวทำงานอย่างสุดความสามารถ เท่าที่เขาจะทำได้ แต่นางตุ้มก็ยังมีท่าทีรังเกียจลูกชายคนเล็กอยู่ดี นางบ่นเสมอว่าที่อิ่มแต่งงานช้า ก็เป็นเพราะคนที่จะมาเกี่ยวดองด้วย พอมาเห็นสภาพพิการของตุ้ย ก็คงนึกรังเกียจ และที่เอิบยังไม่มีหนุ่มคนไหนมาชอบพอ นางตุ้มก็โทษว่าเป็นเพราะคนรังเกียจตุ้ยอีกเช่นกัน เอ็งมันก็ดีแต่โทษลูก มันไม่ได้อยากเกิดมาพิการหรอก ถ้าจะโทษก็ต้องโทษเอ็ง นางตุ้ม เพราะตอนท้อง เอ็งมันขยันไปงานนั้นงานนี้ไม่หยุด แถมยังไปกินเหล้าต้มอีก ลูกถึงออกมาพิการยังไงเล่า นายส่งต่อว่าเมีย เมื่อได้ยินเมียบ่นว่าลูกชายคนเล็ก
อย่ามาโทษฉันนะพี่ส่ง ฉันก็ทำตัวเหมือนเดิม ตั้งแต่ท้องนางอิ่มกับนางเอิบ ไม่เห็นมันจะพิการเหมือนไอ้ตุ้ยสักคน
นางตุ้มเถียงแบบนั้น นายส่งเลยไม่อยากจะพูดกับเมียอีก และหันไปบอกลูกชายคนเล็กว่าให้ไปกินข้าวกินปลาเสีย หลังจากช่วยทุกคนจัดกำผักตั้งแต่เช้า แม้จะพิการเช่นนั้นแต่ตุ้ยก็ใจสู้ พยายามใช้ชีวิตให้มีประโยชน์กับทุกคนมากที่สุด แล้วในวันหนึ่ง นายส่งผู้เป็นบิดาก็เกิดอุบัติเหตุตกต้นมะม่วง ทำให้เขาขาพิการไปอีกคน คราวนี้นางตุ้มยิ่งได้ที ด่าทอทั้งสามีและลูกชาย แบบไม่มีความเห็นอกเห็นใจใดๆทั้งสิ้น
เอาเข้าไป บ้านกูมีคนพิการคนหนึ่งยังไม่พอ นี่ได้คนพิการเพิ่มมาอีกคน แถมยังแก่หง่อมเสียด้วย หนักกว่าไอ้ตุ้ยเข้าไปอีก
นางตุ้มพูดออกมาเมื่อเดินผ่านแคร่ที่สามีนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน ข้าก็ไม่ได้อยากพิการหรอก ที่ผ่านมาก็ทำมาหากินเลี้ยงเองเลี้ยงลูกมาตลอด อย่ามาด่ากันแบบนี้นะ นายส่งเถียงนางตุ้มออกไป ส่วนนางตุ้มผู้เป็นภรรยา ก็ทำหน้าเบ้ใส่ลูกใส่ผัวแล้วเดินออกจากบ้านไปทันที หลังจากนั้นไม่นานเอิบก็ได้แต่งงานกับหนุ่มในหมู่บ้านคนหนึ่ง เท่ากับว่ามีคนมาเพิ่มในบ้านอีกคน แต่ก็ทำให้งานในไร่ในนามีคนช่วยมากขึ้น หลังจากที่ต้องเสียกำลังหลักอย่างนายส่งไปหนึ่งคน เมื่อมีลูกเขยและลูกสาวช่วยกันทำงานในไร่นาถึง4 คน นางตุ้มก็เหมือนจะได้พัก นางจึงเอาแต่แต่งตัวสวยๆไปช่วยงานบุญงานบวชบ้านนั้นบ้านนี้ไปเรื่อย บางทีก็เป็นงานประจำปีที่วัด เรียกว่าวันๆนางแทบไม่ได้อยู่บ้านเลย นานวันเข้านางตุ้มก็มีชู้ เป็นชายรุ่นราวคราวเดียวกันกับนางแต่อยู่คนละหมู่บ้าน ทั้งสองมาเจอกันที่งานวัด หลังจากพูดคุยกันถูกคอและอีกฝ่ายก็เป็นพ่อม่าย ทั้งสองก็เลยแอบคบชู้กันแบบลับๆบางครั้งนางตุ้มก็บอกกับทุกคนที่บ้านว่าไปช่วยงานบวชหลานชายที่ต่างเมือง แล้วนางก็หายไปทีละ 2-3 วันถึงจะกลับมาบ้านสักที เมื่อกลับมาถึงก็บ่นสามีบ่นลูกชายคนเล็กไม่หยุด ได้ไปเที่ยวงานบุญงานบวชมา กลับมาถึงบ้านก็ทำหน้าเหม็นเบื่อเลยหรือไงนางตุ้ม นายส่งเอ่ยประชดภรรยาที่ทำหน้าเหม็นเบื่อใส่เขา
แล้วแกจะทำไมข้าล่ะตาส่ง ก็มันน่าเบื่อจริงๆนี่ ทั้งลูกพิการ ผัวพิการ ทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยสักอย่าง วันๆได้แต่นั่งๆนอนๆ
เออ เอ็งไม่เจ็บป่วยบ้างก็แล้วไปนางตุ้ม นายส่งเถียงเมียไปแบบนั้น นางตุ้มเลยสะบัดหน้าเดินขึ้นเรือนไป ปากก็บ่นไปด้วย
เว้ยเหม็นพวกพิการขับถ่ายเรี่ยราดสมแล้วที่อยู่ใต้ถุนบ้านอย่างเงี้ย
ตั้งแต่นายส่งพิการ นางตุ้มก็สั่งให้ลูกชายคนเล็กต่อแคร่ไม้ไผ่ แล้วให้นายส่งอาศัยกินอยู่หลับนอนที่ใต้ถุนบ้านเลย ไม่ต้องขึ้นไปอยู่บนเรือนอีก นางอ้างว่าเพื่อที่เขาจะสะดวกเพราะแข้งขาไม่ดีแล้ว แถมยังสั่งให้ตุ้ยต่อแคร่สำหรับตัวเขาเองด้วย เพื่อจะได้นอนเฝ้าพ่ออยู่ใกล้ๆกัน สรุปว่านางตุ้ม เนรเทศสองคนพ่อลูกให้อยู่ใต้ถุนเรือน เหมือนกับพวกคนรับใช้หรือลูกจ้างไม่มีผิด ลูกสาวทั้งสองคนทั้งอิ่มและเอิบก็ไม่มีใครค้านแม่ เพราะทั้งสองก็เบื่อและรังเกียจพ่อกับน้องชายเช่นกัน
ลูกฉันมันเห็นน้าชายเดินขาเขยกไปมาแล้วมันกลัว แกอยู่ใต้ถุนบ้านกับพ่อน่ะดีแล้ว
อิ่มบอกกับน้องชายอย่างนั้น ส่วนเอิบก็พูดออกมาอีก
พ่อขาพิการแบบเนี้ยทำอะไรก็ไม่ถนัด เดี๋ยวถ่ายหนักถ่ายเบาจนกลิ่นเหม็นไปทั่ว อยู่ใต้ถุนบ้านให้ลมพัดโกรกน่ะดีแล้ว กลิ่นเหม็นจะได้น้อยลง
สรุปว่าทั้งนางตุ้ม อิ่ม และเอิบ ไม่มีใครเห็นใจพ่อกับน้องชายเลย นานวัน นางตุ้มก็ออกปากบ่นสามีตัวเองกับลูกสาวทั้งสองคน
เมื่อไหร่จะตายไปสักทีก็ไม่รู้ นั่งนั่งนอนนอนให้ปฏิบัติมาหลายปีละ อยู่ไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เอาแต่กินกินนอนนอนให้คนอื่นเลี้ยง
สองสาวได้ฟังคำแม่แล้วก็ไม่ได้คัดค้านอีกเช่นเคย เพราะทั้งสองก็แอบคิดเหมือนกันว่าพ่อและน้องชายต่างพิการกันทั้งคู่ ทำให้ทั้งหล่อนและสามีต้องทำมาหากินเลี้ยง แม้จะดูเหมือนเป็นคนอกตัญญูแต่ทั้งสองก็กลัวว่าสามีของพวกตน จะเอ่ยปากบ่นเรื่องที่ต้องทำมาหากินเลี้ยงคนพิการด้วย นายส่งและลูกชายอย่างตุ้ย ได้ยินคำพูดของนางตุ้มทุกคำ ตุ้ยนั้นเสียใจที่แม่รังเกียจและไม่อยากให้เขามีชีวิตอยู่ แต่นายส่งผู้เป็นสามีที่ทำมาหากินช่วยกันมาหลายปี พอได้ยินแบบนั้นก็โมโห ตะโกนขึ้นลั่นบ้าน เออให้กูตายไปจริงๆเถอะ กูจะมาหลอกพวกมึงให้อยู่กันไม่ได้เลยคอยดูนะ กูขออาฆาตพวกมึงทุกคน นางตุ้มและลูกสาวทั้งสองต่างตกใจที่ได้ยินคำพูดของนายส่งเช่นนั้น เพราะไม่คิดว่านายส่งจะได้ยินที่พวกตนแอบนินทา แม้จะหวาดหวั่นกับคำพูดของสามีแต่นางตุ้มก็ยังไม่เลิกคบชู้แถมยังคบออกหน้าออกตาเสียด้วย แล้วหลังจากนั้นไม่นาน นายส่งก็เสียชีวิตลง เมื่อนายส่งตาย คราวนี้นางตุ้มก็เกิดอาการหวาดกลัวขึ้นมาทันที งานศพของสามีนางก็ไม่เคยอยู่จนงานเลิก บ่ายเบี่ยงให้ญาติของนายส่งมาอยู่เฝ้าศพเอง ส่วนนางกับลูกสาวลูกเขยและหลานๆก็พากันรีบกลับบ้านตั้งแต่หัวค่ำซึ่งพอมาถึงบ้านก็รวมตัวกันอยู่แต่บนเรือนไม่ยอมลงจากเรือนไปไหนเลย ทั้งที่ห้องครัวและที่ขับถ่ายก็อยู่ที่ใต้ถุนเรือน ยิ่งนายตุ้ยลูกชายคนเล็กอยู่เฝ้าศพที่วัด นางตุ้มกับคนที่เหลือก็ยิ่งหวาดกลัว ความหวาดกลัวจากคำขู่ของสามี ทำให้พอหลังจากทำพิธีเผาศพเสร็จแล้ว นางตุ้มถึงกับไม่ยอมเก็บเถ้ากระดูกของนายส่งเอาไว้ แม้เพียงนิดหน่อยก็ไม่ยอมเก็บ นางนำเถ้ากระดูกของสามีลอยไปกับน้ำในแม่น้ำจนหมดสิ้น ใครถามก็อ้างว่าลูกและหลานกลัวผีในส่ง จนไม่เป็นอันกินอันนอน ร้องไห้กันทุกวัน นางจึงต้องคิดถึงคนเป็นมากกว่าคนตาย ชาวบ้านพากันติฉินนินทานางตุ้มและลูกสาวกับลูกเขย ที่ใจดำถึงขนาดไม่ยอมเก็บเถ้ากระดูกของนายส่งเอาไว้ทำบุญในแต่ละปี แต่พวกนางก็ไม่สนใจ ยังคงใช้ชีวิตของตนเองต่อไป โดยไม่สนใจคำคนนินทา แต่เรื่องความหวาดกลัวผีในส่งก็ยังเกาะกินใจของทุกคนในบ้านอยู่ ดังนั้น นางตุ้มจึงสั่งให้ลูกชายคนเล็กนอนเฝ้าใต้ถุนเรือนต่อไป แม้จะไม่ได้ดูแลปรนนิบัติพ่อแล้วก็ตาม เพื่อที่พวกนางจะได้อุ่นใจ เวลาเดินลงมาใต้ถุนบ้าน แล้วยังมีนายตุ้ยนอนเฝ้าอยู่ไม่ได้หายไปไหน หลังจากนั้น นางตุ้มก็ไปไหนมาไหนกับคนรักของนางโดยไม่นึกกลัวคำนินทาของชาวบ้านอีกแล้ว พอใครถาม นางก็จะบอกว่านายส่งตายแล้ว นางก็มีสิทธิ์หาสามีใหม่ได้ เมื่อออกไปข้างนอก นางก็จะมีความสุข แต่พอกลับมาบ้านก็หาเรื่องด่าลูกชายคนเล็ก โดยบอกว่าตอนนี้นายส่งก็ตายไปนานแล้ว นายตุ้ยลูกชายคนเล็กก็เหมือนคนไร้ประโยชน์ ถ้าฉันตายไปแบบพ่อ แม่จะดีใจใช่ไหมจ๊ะ นายตุ้ยถามแม่ด้วยความน้อยอกน้อยใจ
เออ ตายไปก็ดี อยู่ไปก็เสียข้าวสุก
นางตุ้มว่าอย่างนั้น โดยลืมไปว่าลูกชายพิการคนนี้ คือคนที่คอยหุงหาอาหารให้ทุกคนในบ้าน ทั้งยังทำความสะอาดบ้านทั้งชั้นบนชั้นล่างโดยไม่เกี่ยงงอน แม้ตนจะพิการก็ตาม หวังเพียงแม่จะมองเขาดีขึ้นสักหน่อย แต่นางตุ้มผู้เป็นแม่ก็ไม่เคยมองเขาในแง่ดีเลย นายตุ้ยเลยร้องไห้ออกมาด้วยความน้อยใจ หลังจากนั้นไม่ถึงเดือน นางตุ้มก็ล้มป่วยลุกเดินไปไหนไม่ไหว คนที่อยู่คอยปรนนิบัตินางก็คือลูกชายพิการที่นางรังเกียจนี่เอง แถมนางยังโดนลูกสาวทั้งสองคนบอกให้มาอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน เหมือนที่นางเคยสั่งให้นายส่งไปอยู่ที่ใต้ถุนเรือนไม่มีผิด แม่กินข้าวหน่อยนะ นายตุ้ยค่อยๆเดินขโยกขยเยกนำถ้วยข้าวต้มมาให้แม่กิน นางตุ้มกินข้าวต้มที่ลูกป้อนไปก็น้ำตาไหลไป นึกถึงคำพูดร้ายๆที่เคยก่นด่าลูกชายเอาไว้ แต่พอนางเจ็บป่วย กลับกลายเป็นลูกชายที่นางรังเกียจนี่เองที่คอยดูแลนาง นายตุ้ยดูแลแม่เป็นอย่างดี แต่ยังไม่ทันที่ผู้เป็นแม่จะหาย นายตุ้ยก็กลับเสียชีวิตไปก่อนแบบกระทันหัน นั่นคือเขานอนหลับตายไปเฉยๆ โดยไม่ได้เจ็บปวดหรือมีอาการทรมานใดๆทั้งสิ้น การตายของลูกชายคนเดียว คนที่คอยดูแลปรนนิบัตินางมาตลอด ทำให้นางตุ้มเสียใจมาก และคิดเสียดายว่าที่ผ่านมานางไม่เคยเอ็นดูลูกชายคนเล็กของนางเลย เอาแต่บ่นว่าเขาสารพัด และที่นางเสียใจมากกว่านั้น ก็คืออิ่มกับเอิบ จัดงานศพให้น้องชายเหมือนไม่อยากจัด คือทั้งสองจัดงานศพเพียงคืนเดียว แล้ววันต่อมาก็ทำพิธีเผาศพเลย และลอยเถ้ากระดูกของตุ้ยไปจนหมด ไม่เหลือเก็บมาไว้ให้แม่ดูต่างหน้าเลยสักนิด เรื่องนี้ทำให้นางตุ้มเสียใจมาก และนึกหวาดหวั่นกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นตามมาหลังจากนั้น ซึ่งเรื่องที่นางกลัวก็เกิดขึ้นจนได้
แม่นอนข้างล่างนี่ล่ะ ฉันกับลูกๆกลัวผีไอ้ตุ้ย ถ้ามีแม่มานอนเฝ้าใต้ถุนเรือน พวกฉันก็อุ่นใจจะได้ไม่กลัว
อิ่มเป็นคนบอกเรื่องนี้ โดยมีเอิบเห็นด้วย ไม่คัดค้านเลยสักนิด
ใช่ บางคืนพวกฉันปวดเบาก็ไม่กล้าลงมา แต่พอมีแม่นอนเฝ้าแบบนี้ ฉันจะได้กล้าลงจากเรือนมาปลดทุกข์
เอิบว่าอย่างนั้น นางตุ้มจำต้องรับคำขอร้องของลูกในขณะที่น้ำตาตกใน ภาพที่นางเคยก่นด่าว่าสามีและลูกชายได้ย้อนกลับมาในหัว ทุกสิ่งที่นางเคยทำกับทั้งสองคนนั้น กำลังย้อนกลับมาสนองนางแล้ว เหมือนกับที่นางได้หว่านเมล็ดพืชที่มีพิษลงไปปลูก เมื่อมันเติบโตขึ้นมา มันก็ย่อมเป็นผลไม้ที่มีพิษ ไม่อาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปได้ นางตุ้มนอนร้องไห้อยู่บนแคร่ใต้ถุนเรือน คิดถึงลูกชายคนเล็กที่ดูแลนางเป็นอย่างดี แม้เขาจะพิการก็ตาม คิดถึงคำพูดร้ายๆที่ตนเองเคยพูดใส่สามีกับลูกชาย ซึ่งบัดนี้ นางได้รับผลกรรมทั้งหมดแล้วอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรอให้ตายไป แล้วไปรอรับกรรมในอบายภูมิเสียด้วยซ้ำ เมื่อลูกชายไม่อยู่ นางตุ้มก็ได้กินข้าวบ้างไม่ได้กินข้าวบ้าง เพราะลูกสาวกับลูกเขยและหลานๆ ไม่มีใครมาใส่ใจใยดีเลยสักคน นางได้แต่ปลง ว่าหากนางตายไป นางก็คงหนีไม่พ้นถูกจัดงานศพเพียงคืนเดียว ถูกเผา และเถ้ากระดูกก็คงถูกลอยทิ้งไปจนหมด ไม่หลงเหลือสิ่งใดไว้อย่างแน่นอน ยามที่นางเจ็บป่วยเช่นนี้ นอกจากลูกหลานจะไม่ดูแลแล้ว ชู้รักของนางที่เคยรักกันนักหนา ก็ไม่แม้แต่จะมาดูใจกัน นางกัดฟันทนพยายามดูแลตัวเอง เมื่อพอมีเรี่ยวแรงก็พยายามหุงหาอาหารกินเพื่อให้แข็งแรงขึ้น เพราะนางตั้งใจไว้แล้ว ว่าหากนางหายดี นางจะขอฝากชีวิตเอาไว้กับพุทธศาสนา เพื่อปฏิบัติธรรมชดเชยสิ่งที่เคยทำผิดมาในอดีต และอุทิศบุญให้แก่สามีกับลูกชาย สุดท้าย อาการของนางตุ้มก็หายดีในที่สุด นางจึงเอ่ยปากบอกกับลูกสาวว่านางจะไปบวชชีและอาศัยอยู่ที่วัด
แม่ ไปไม่ได้นะ ถ้าแม่ไป แล้วใครจะอยู่เฝ้าใต้ถุนเรือนให้พวกฉันล่ะ พวกฉันกับลูกกลัวผีนะ ไหนจะข้าวปลาอาหารอีกล่ะ ฉันอุตส่าห์ดีใจที่แม่แข็งแรงแล้ว จะได้มาหุงหาอาหารให้พวกฉันกิน
อิ่มพูดโดยไม่คิดเลยว่าตนเองเห็นแม่เป็นแค่คนใช้ เลวร้ายหน่อยก็คือเห็นแม่เป็นเพียงหมาเฝ้าบ้านเท่านั้น
แม่ทำผิดกับพ่อกับน้องมาเยอะแล้ว ขอแม่ไปบวชชีเถอะนะ พวกแกก็โตๆกันแล้ว อยู่กันเองได้แล้ว
นางตุ้มยังยืนยันเจตนาเดิมของตน ทั้งอิ่มและเอิบพากันขอร้องแต่นางตุ้มก็ไม่เปลี่ยนใจ สุดท้ายทั้งสองก็จำต้องยอมให้แม่ไปบวชชีจนได้ เมื่อได้อยู่ในผ้าขาวแล้ว นางตุ้มก็ตั้งใจถือศีลปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด เพื่อไถ่โทษในความผิดที่ตนเองเคยทำมาในอดีต และเพื่ออุทิศบุญให้แก่สามีกับลูกชายสมกับที่ตั้งใจไว้ ไม่ได้สนใจข่าวคราวจากทางบ้านอีกว่าลูกสาวลูกเขยและหลานๆจะเป็นอยู่อย่างไรต่อไป เพราะนางไม่อยากไปอยู่ในวงเวียนความทุกข์นั้นอีกแล้ว ได้แต่คิดปลง ว่าหากลูกสาวของนางไม่เปลี่ยนนิสัย ไม่ช้า หลานๆของนางก็คงจะปฏิบัติกับพ่อและแม่ของพวกเขา ไม่ต่างจากที่พวกเด็กๆได้เคยเห็นมาอย่างแน่นอน